สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการจัดการ พวกเศษอาหารพวกใบไม้พวกเศษหญ้าพวกอะไรต่างๆนะครับที่ เอามาจัดการแล้วก็เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับวันนี้ สิ่งที่ผมได้กล่าวมาได้พูดมานะครับก็ได้เอามาจัดการในเรื่องของการเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักวงตาข่าย นะครับผมก็จะมีวงตาข่ายของผมเนี่ยก็ ทำด้วย วงตะข่ายก็ใช้แบบเป็นลวด นะครับก็ ใช้มานานพอสมควรนะครับก็จะมีอยู่ 5-6 วง นะครับเมื่อตอนเช้าหรือตอนเย็นอะไรต่างๆเราเก็บกวาดใบไม้ในบ้านเราเนี่ยก็จะเอามาลงตรงนี้ เพื่อจะทำเป็นปุ๋ยหมัก นะเรามีเศษอาหารในครัวเรือนถ้าไม่เอาไปหมัก เป็นปุ๋ยหมักแบบน้ำหมักในถังก็เอาสามารถที่จะมาใส่แบบนี้มีเปลือกไข่มีเศษอาหารมีอะไรก็ เอามาลงตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ในอัตราการใส่เนาะ นะครับถ้าท่านจะหมักด้วยหญ้าด้วยฟางแบบ หญ้าเพียวๆฟางเพียวๆนี่ก็ใช้ในอัตรา4ต่อ1หมายความว่าใช้ฟางที่หญ้า4ส่วนแล้วก็ ใช้มูลสัตว์1ส่วนมูลสัตว์จะเป็นมูลอะไรก็ได้1ส่วน แต่ตรงนี้ของผมมันเป็นทั้งใบไม้เป็นทั้งใบไม้อะไรต่างๆมีอะไรต่างๆมันเยอะ ก็ผมจะใช้ในอัตรา3ต่อ1นะครับ3ต่อ1นะครับเพราะว่า เวลาผมเก็บกวาดมาผมก็จะเก็บใส่ก่อนวันนี้ได้ใบไม้1เข่งพรุ่งนี้ได้1เข่งมะรืนนี้ได้1เข่ง ก็ถือว่าได้3เข่งก็เป็น3ส่วน เมื่อได้อย่างนั้นปุ๊บ ก็จะเอาขี้วัวนะขี้วัว1กระสอบนี้ก็ ผมนี่ก็จะเท่ากับ1เข่งก็จะไปใส่ไปรับ1ส่วน นะใส่ พวกใบไม้ไป3ส่วนก็จะเติมขี้วัวลงไปอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นะ เติมไปอย่างนี้ นะครับ เติมลงไปแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ เมื่อเราเติมไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย นะเรามีจุลินทรีย์ตัวไหนก็สามารถเอามารดราดเพิ่มเติมได้ครับท่านผู้ชม มีจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงก็ใส่ลงไปได้นะครับ ท่านมีจุลินทรีย์จอปลวกท่านมีจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์เอ็มนะครับ ใช้ได้หมดครับจะมีกี่ตัวก็ใช้ได้หมด2ตัว3ตัวหรือตัวเดียว นะเราจะไปที่เราเติมลงไปก็เพื่อที่จะเพิ่ม จุลินทรีย์ นะจุลินทรีย์ธรรมชาติ ในขี้วัวมันก็มีจุลินทรีย์ธรรมชาติที่จะช่วยย่อยสลายแล้ว แต่ตรงนี้ที่เราเติมลงไปก็เพื่อเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ให้มันมีมากนะให้มันมีมาก เป็น 2-3 เท่า นะให้เป็นมีมาก 2-3 เท่า หัวบัวไม่เคยออกแล้ว นะก็จะรดราดแบบนี้ครับผมก็จะเพิ่มเติมลงไป นะรดราดเพิ่มเติมลงไปแบบนี้ นะท่านจะใส่4ขวด5ขวด เท่าไหร่ก็ได้หมดนะครับเท่าไหร่ก็ได้หมด นะครับเท่าไหร่ก็ได้หมดเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำ เมื่อเราเติมจุลินทรีย์ลงไปเราก็รดน้ำนะครับท่านผู้ชม การทำปุ๋ยหมัก ไม่ว่าจะหมักในกระสอบหมักในกระมังหมักใน กระถางอะไรต่างๆก็ต้องหมั่นหมัก ต้องหมั่นดูแลเรื่องความชื้น เพราะว่าปุ๋ยหมักทุกชนิดที่เรามาหมัก มันจะย่อยสลายได้นะครับปัจจัยสำคัญอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องน้ำเรื่องความชื้นครับ ถ้าไม่มีความชื้นเราไม่ค่อย มาตรวจมาเติมน้ำของมันเนี่ย ปุ๋ยหมักของเราก็จะไม่ย่อยสลาย หรือย่อยสลายช้ามาก นะย่อยสลายช้ามาก นะครับ ถามว่ารดถี่ขนาดไหน จริงๆแล้วกองปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยนะครับควรจะรดทุกวัน นะควรจะรดทุกวัน นะให้มันเกิดความชุ่มชื้น นะครับมันจะได้ย่อยสลายไวๆ นะครับมันจะได้ย่อยสลายไวๆนะครับ จะรดตอนเช้าตอนเย็นได้หมดนะครับต้องหมั่นมารดอันนี้ก็เรื่องของการจัดการ ขยะใบไม้เศษอะไรต่างๆก็เอามาทำเป็นปุ๋ยลักษณะแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกองที่มันกำลังเริ่มจะย่อยไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมมาดูกองนี้นะครับ ปุ๋ยหมักวงบ่อกองนี้นะครับ พวกนี้ก็พวกใบไม้ที่มันหล่นลงมาทีหลังนะผมก็จะ เก็บเอาไปใส่ กองเมื่อสักครู่ อันนี้ท่านผู้ชมถ้าเราใส่เติมความชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะเริ่มย่อยสลาย นะครับมันก็จะเริ่มย่อยสลายไปนะครับ มันก็จะใช้เวลาประมาณสัก2 เดือน หรือบางทีแค่2 เดือนกว่านิดๆนะครับมันก็จะเริ่มย่อยสลาย นะด้านบนสุดเนี่ยเวลาเราใส่เต็มที่แล้วเราจะพอแล้วก็หยุดไม่ต้องเติมแล้วครับกองนี้ผมก็จะไม่เติมแล้วท่านผู้ชม นะผมก็เอาขี้วัวมาปิดหน้า จนรอบสุดท้ายเนี่ยก็จะปล่อยมันย่อยสลายก็รดน้ำให้ปล่อยมันย่อยสลายไป นะครับเนี่ยมันก็จะเริ่มย่อยสลายกันลงไปนะครับ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อยากมีปุ๋ยหมักเยอะๆไว้ใช้เยอะๆในบ้านก็ หมั่นทำนะครับหมั่นทำแล้วก็ทำใครมีพื้นที่ก็ทำแบบนี้ก็ได้ นะทำไว้หลายๆกอง นะมีเศษอาหารมีเศษใบไม้ก็มา เอามาใส่แล้วก็ขี้วัวทับหน้าแล้วก็รดน้ำ ทำเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมาครับทำเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมานะ3ต่อ1 3ต่อ1 3ต่อ1เราจะ4ชั้น5ชั้นก็ได้นะครับ ก็ตรงกองตัวนี้วงตัวนี้ผมก็พอละ ตอนนี้ก็รอให้มันย่อยสลายนะครับให้มันย่อยสลายนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า เมื่อมันย่อยสลายแล้วครับท่านผู้ชมมันเนี้ย นะครับมันจะละเอียดแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม นะครับมันจะละเอียดแบบนี้ นะครับอย่างนี้ผมก็ต้องเอาไปตากก่อนนะครับเมื่อกี้ก็ตักไปตากอีกหน่อยหนึ่งก็ เดี๋ยวก็จะหาอะไรไปตากอีกนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันจะละเอียดยิบอย่างนี้ เนี่ยเราก็สามารถเอาไปผสมดินปลูกหรือเอาไปใส่ต้นไม้เรา นะถ้ามันมีความชื้นเยอะก็เอาไปตากนะครับไปตากให้มีความชื้นเหลือประมาณสัก 30% 30-40% นะครับท่านผู้ชมดูความงามของปุ๋ยหมักที่มันย่อยสลายนะครับปุ๋ยหมักที่มันย่อยสลายนะครับ แบบนี้เราก็จะมี ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะมีปุ๋ยหมัก ไว้ใช้ในบ้านเรานะ นู่นอีกกองหนึ่งครับนะตรงนี้มี2กองนะท่านผู้ชม นะผมได้ยกวงตะข่ายออกแล้วแต่ยังไม่ได้ตักเอาไปตาก นะ ไอ้นู่นก็กองที่พาไปดูเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็กองที่ทำใหม่ที่เอาขี้วัวใส่ลงไปนะครับสำหรับ2กองนี้ก็ ย่อยสลายดีเรียบร้อยนะครับก็พร้อมที่จะเอาไปตาก ให้แห้งแล้วก็จะเก็บใส่กระสอบเนาะเก็บใส่กระสอบพร้อมที่จะไปใช้งานต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการจัดการ ในเรื่องของขยะในบ้านในเรื่องของใบไม้ต่างๆ ที่จะเอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก นะครับผมก็ ทำหลายรูปแบบนะครับวันนี้ก็พามาดูในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักในวงตะข่ายการจัดการใบไม้ เอามาทำปุ๋ยหมักในวงตะข่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ